มิตซูบิชิสตราด้าครับ ปีศูนย์สาม แคปนะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลเดิมโรงงาน สีสลับตัวตามสภาพตามการใช้งานนะครับ แม็กอีซูซุยางปียี่สิบสองดอกยังดีครับ รอบตัวประมาณนี้เลย มีริ้วรอยขูดขีดบ้างครับ เข้าไร่เข้าสวน รถเล่มพร้อมนะครับ เอกสารครบภาษีหกเจ็ด ภายในกระจกมือหมุนเบาะหนังนะครับ แอร์เย็นสู้แดดสบาย ด้านหลังมีตู้ลำโพงนะครับ ไปเก็บทำไร่เอาครับ แต่เครื่องเสียงลูกค้าถอดออกไปหมดแล้ว ประมาณนี้ครับ รถขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างดีครับซีสวยครับ ลอนกระบะมีไม่มีผุครับ ใส่แม็กไลเนอร์ไว้ แม็กสวยๆครับ ไฟท้ายแตก คัสซีสวยครับ ไม่มีผุ ข้อเสียฝาท้ายครับ ตามรูปเลยขาถูกๆ เหมาะกับคนงบน้อยครับ ขับเข้านาเข้าไร่เข้าสวน หรือเอาไปเปลี่ยนฝาท้ายขับทำกินได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับรอบตัว เดี๋ยวชาร์จเครื่องให้ชมครับ ติดแล้วครับทีเดียวนิ่มๆเงียบๆ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่อง นี่ครับ เครื่องเดินนิ่มๆเรียบๆ ไม่มีไอนะครับ สนใจมาลองชมลองขับดูได้ครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อย หมู่บ้านสวีทโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ